สวัสดีค่ะ เขินไม่ไหวเจมส์จิรายุ หยอดมุกจีบสาวสวยทำเอากรี๊ดทั้งสตู ถือเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่กระแสดีมากของทางช่องสาม เรื่องมาตาลดา นำแสดงโดยเจมส์จิรายุตั้งศรีสุข เต้ยจรินทร์พร จุนเกียรติ ริววชิรวิทย์ และอแมนด้า ล่าสุดในอินสตาแกรมโพลิพัทจัดให้ได้เผยคลิปบางช่วงบางตอนในรายการสามแซ่บ เจมส์ เต้ย อแมนด้า ได้มาออกรายการเป็นแขกรับเชิญ และหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรดำเนินรายการ ได้แซวหนุ่มเจมส์ที่ชอบแกล้งสาวอแมนด้า เขาบอกว่าเจมส์จิเนี่ยชอบไปคุยหยอกล้อกับอแมนด้าตอนเช้าๆ ตอนเช้าๆมันยังไง มันไม่มีช่วงเวลาหรอกครับ เราก็แกล้งแซวเขา แกล้งทั้งวัน ชอบแกล้งเพราะเขาสวยครับ สวยจริงเป็นคนที่สวยมาก ผมชอบหยอดมุก เช่น ต้องสูงสักกี่เซนเธอถึงจะเห็นเราอยู่ในสายตา งานนี้ทำเอาคนที่อยู่ในสตูเขินกันไม่ไหวแล้ว เคมีเคใจต้องมีละครคู่กันสักเรื่องแล้วล่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ